สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันจนนงามเหลือนะครับเพื่อนๆครับผมมีเบาะแสบางอย่างที่มีคนเล่าให้ผมฟังมานะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวฮะ หากว่าคุณผู้หญิงนะคุณขับรถยนต์ จะไปที่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ย่านดอนเมืองนะฮะ ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาขับรถยุโรปนะครับขับไปตามเส้นดอนเมือง แล้วก็ไปสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะรูปร่างใหญ่เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา เธอก็ ดูกระจกฮะแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุร้ายหรือเปล่า ผลปรากฏว่า รถมอเตอร์ไซค์ของชายคนนี้ฮะ มาเฉี่ยวเธอครับ แล้วหลังจากนั้นฮะไอ้สิ่งที่เธอคิดไว้ว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นแน่ๆก็จริงฮะ ผู้ชายคนนี้เดินมาฮะที่บริเวณ ฝั่งคนขับครับ แล้วพยายามที่จะให้ เธอเนี่ยออกมาจากรถให้ได้ แต่ตัวผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่ฮะเขาลดกระจกมันนิดหนึ่งครับแล้วก็ พยายามเจรจา กับทางด้านผู้ก่อเหตุ นะฮะ ทีนี้เนี่ย ในระหว่างที่เจรจาเธอสังเกตเห็นว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหทำไมเหมือนยิ่งพูดยิ่งโกรธใช้วาจาไม่สุภาพเลย พยายามคะยั้นคะยอพยายามพูดพยายาม บอกให้เธอเนี่ยลงมาจากรถอย่างเดียวเลย เธอบอกว่านู่นไปนี่ดีกว่า ไปที่สอนอเลยเดี๋ยว รอประกันด้วยก็ได้ ชายคนนี้ก็ยังด่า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 อยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ท้าให้ไปสอนอนะฮะ เธอบอกโอเคนั้นอย่างนี้ก็ได้ฮะไปที่สอนอ ปรากฏว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ยอมไปครับ ไม่ยอมไปไม่รอประกันนั่นหมายความว่าอะไรฮะ ไม่รอประกันด้วยคุณตั้งใจมาเฉี่ยวชนหรือเปล่า แล้วคุณต้องการได้ค่าเสียหายไหม อันนี้ น่าสนใจเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับ แล้วก็มีการเขียนข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยลงในสื่อสังคมออนไลน์ด้วย ก็อยากจะมาเจอเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะฮะคุณเป็นคนขับรถ ลองทำตามเธอนะฮะตั้งสติ อย่างที่สองคือก็อยู่ในรถนะฮะก็เปิดกระจก และพยายามโทรหาประกัน นะฮะ หรือนี่ฮะ ชวนไปเลยฮะที่สอนอไปตกลงกันเลย อย่างนั้นก็ได้ครับจะได้เคลียร์จบฮะ เออไปเคลียร์กันบริเวณริมทางมันอันตราย นะครับ รอประกันก็ไม่ได้หรอหรือยังไง เนาะอันนี้น่าสงสัยมาก นะครับแต่ไม่เป็นอะไร ไม่ได้มุ่งหวังในทางที่ไม่ดีก็ดีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณมุ่งหวังในทางที่ไม่ดี สังคมเขารู้เท่ารู้ทันนะฮะ ก็อยากจะมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับหากว่าใครมีเบาะแสนี้คุณโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศู ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะครับรายการสถานีประชาชนนะครับมีทนายความจากสภาทนายความเนี่ยคอยรับสายสองคนตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น ปรึกษากฎหมายฟรีนะฮะฟรี หรือถ้าเกิดว่าใครมีหลักฐานนะครับคุณถ่ายคลิป วิดีโอได้นะฮะ คุณส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอดนำหน้าตามด้วยร้องทุกข์ไทย พี บี เอส อาร์ โอ เอ็น จี ที โอ โอ เค ไทย พี บี เอส นะฮะ เอ่อเรารับเรื่องร้องเรียนนะครับ หลายๆคลิปเนี่ยผมพยายามที่จะ ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้หรือว่า ช่องทางการติดต่อ เผื่อว่าวันหนึ่งครับคุณดูอยู่นะฮะ ไม่รู้หรอกอนาคต อาจจะเกิดเหตุร้ายก็ได้ หรือเพื่อนของคุณเนี่ย นะฮะ ถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคมคุณมีหลักฐานเนี่ยคุณแจ้งมาได้เลย ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนมีมูลคดีมีมูลนะฮะเราจะติดต่อกลับไป เพื่อที่จะขอคุณนะฮะเดินทางมาเราจะได้ทำข่าวและนำเสนอหาทางแก้ไขปัญหากันต่อไปด้วย ก็ฝากไว้หน่อยละกันนะฮะฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะสามารถติดตามรายการสถานีประชาชนได้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็พยายามทำคลิปอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเตือนภัย มาให้กับเพื่อนๆได้ติดตามเรื่อยๆแล้วกันนะครับฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์กันหน่อยละกันนะครับ